สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับกล้วยป่านะครับไปกันเลย กล้วยป่านะครับ ลักษณะของใบนะครับต้นเล็กๆนะครับเขาจะมีรอยแต้มแบบนี้ครับรอยแต้มสีแดงๆนะครับ อยู่บนใบกล้วยนะครับ ส่วนใหญ่มักจะมีนะครับอาจจะมีหรือไม่มีก็ได้นะครับ ถิ่นกำเนิดนะครับกล้วยป่ามีถิ่นกำเนิดอยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ก็คือประเทศไทยนะครับประเทศพม่านะครับตอนล่างของประเทศจีนตอนเหนือของประเทศลาวนะครับ ประเทศกัมพูชานะครับตอนล่างของประเทศเวียดนามนะครับ ประเทศมาเลเซียประเทศอินโดนีเซีย ประเทศบรูไนนะครับประเทศติมอร์เลสเต้ ประเทศฟิลิปปินส์ ปาปัวนิวกินีนะครับและตอนเหนือของ ประเทศออสเตรเลียนะครับ กล้วยป่านะครับเป็นพืชล้มลุกนะครับมีลำต้นเทียมนะครับ นี่ครับลำต้นเทียมที่เพื่อนๆเห็นนะครับสูงประมาณ2 เมตรครึ่งถึง3 เมตรครึ่งนะครับมีเส้นผ่าศูนย์กลางของลำต้นนะครับประมาณ15 เซนติเมตรนะครับ ใบเป็นใบเดี่ยวนะครับ รูปขอบขนานกว้างประมาณ 40-60 เซนติเมตรนะครับใบมีประหรืออาจจะไม่มีก็ได้นะครับ ออกดอกเป็นช่อเอ็นคล้ายงวงช้างนะครับ ปลายจะมีลักษณะเป็นกระสวยนะครับยาวๆนะครับถ้าเพื่อนๆเห็นนะครับ เนี่ยครับ ผลนะครับ ผลมีเนื้อบางเนื้อมีสีขาวรสชาติหวาน ภายในมีเมล็ดอัดแน่นเป็นจำนวนมาก สีดำนะครับผนังแข็งนะครับ การขยายพันธุ์นะครับก็โดยการเพาะเมล็ดนะครับ กล้วยป่าเป็นกล้วยเพียงไม่กี่ชนิดนะครับที่สามารถ เพาะเมล็ดนะครับแล้วก็สามารถงอกจากเมล็ดได้นะครับแล้วก็อีกอย่างก็คือใช้หน่อนะครับเนี่ยหน่อที่เพื่อนๆเห็นนะครับเนี่ยหน่อเล็กๆข้างล่างนะครับ ก็คือเขาก็เหมือนกล้วยทั่วไปนะครับใช้หน่อในการขยายพันธุ์ได้นะครับ ประโยชน์นะครับ ด้านอาหารนะครับหยวกกล้วยก็คือหน่ออ่อนพวกนี้นะครับ หัวปลีนะครับนี่คือหัวปลี แล้วก็ผลอ่อน นำมาประกอบอาหารได้นะครับนำมาแกงส้มแกงเผ็ดต้มกะทิยำนะครับ ใบนะครับใช้ห่อขนมนะครับใบเพื่อนเพื่อนเห็นนะครับใช้ห่อขนมได้นะครับ สรรพคุณทางยานะครับยางเป็นยาสมานแผล ผลดิบแก้ท้องเสียผลสุกเป็นยาระบายหัวปลี นะครับหัวปลีเนี่ยครับแก้โรคเกี่ยวกับลำไส้ แก้โรคโลหิตจางลดน้ำตาลในเลือดนะครับ